แม้ว่าน้ำหนักของโลกทั้งใบจะกดลงมาบนบ่าของเอม แต่เอมก็จะทำต่อไป แม้ว่ามันจะทรมานแล้วก็หายใจไม่ออก เอมอยากจะสู้ทั้งที่รู้ว่าเอมไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าในวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้น มันส่งผลกระทบกับตัวเรามากเหลือเกิน หนูอยากจะสร้างตัวตนใหม่ของหนูขึ้นมาที่ทำเพื่อคนอื่นได้และหนูคงไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้อีกแล้ว
กับกองประกวดแล้วฮะอยากจะพูดอะไรกับกองประกวดนิดไหมฮะ
ก็ขอบคุณกองที่ให้โอกาสเอมได้แถลงข่าวในวันนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีคำตอบจากกองเอมก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เนื่องจากว่าเราก็ไม่มีคู่สัญญาของ เอ็ม โอ ยู ที่เราได้เซ็นอยู่กับตัว เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการยืนยันเอมถือว่ากองได้ให้โอกาสและให้ความเป็นธรรมกับเอมแล้ว ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะคนในกอง ที่นี่มีสื่อมากมายที่สำคัญคือมีคนทั่วประเทศดูเอมอยู่ เพราะฉะนั้นหากเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันนี้ มันคือการตัดสินของคนหมู่มาก และที่สำคัญมันจะเป็นการตัดสินของกาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอนาคตด้วยค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมยืนเหรอ
นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ไม่มีแล้ว
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ